นะครับ วันนี้เราจะมาทำเสื้อ เหมือนสกรีนนะครับ หลายสีแต่ว่าเป็นหมึกซับลิเมชั่นนะครับสำหรับทำตัวหนังสือลงไปที่เสื้อ ขั้นแรกเราก็ต้องพิมพ์หมึกซับลิเมชั่นใส่กระดาษ เราก็ตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นมาอย่างนี้ แล้วเราก็มาวางทับบนเสื้อ พอถึงเวลาแล้วเราก็เอาขึ้น เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับว่าอัดไปแล้วเป็นไง นี่ สวยงามมากครับ แล้วเราก็เอาเสื้อออก แล้วเราก็เอามาใส่ลังไว้อย่างนี้นะครับ นี่เราก็เตรียมเสื้อใหม่ เข้ามาใส่แทน ใส่บนเตารีดนะครับ แล้วเราก็รอให้หมดเวลาเหมือนเดิมนะครับ พอเวลาครบแล้วเครื่องมันจะร้องให้เรายกคัทเอาท์ไอเตารีดขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยพับใส่ลังเหมือนเดิม อันนี้เป็นการเตรียมเสื้อนะครับ ต้องเช็คดูว่าอย่างนี้มีด้ายอยู่ ต้องเอาออกก่อน แล้วเราก็เอาชิ้นงานที่พิมพ์ไว้ มาลง เล็งให้ตรงนะครับ แล้วเราก็อัดความร้อน ทีนี้เรามาดูก่อนที่จะออกมาเป็นตัวหนังสือก็คือต้องพิมพ์อย่างนี้ก่อน นี่ นี่นะครับ ก็จะพิมพ์ตามจำนวนเสื้อนะครับ แล้วมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วเราก็ตัดเป็นชิ้นอย่างนี้ แล้วก็เอาเสื้อวางอย่างนี้ แล้วก็เอาแผ่นนี้ทับ แล้วก็อัดความร้อนครบเวลาแล้วก็เอาออก เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้